สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขูสุคนโนะแมะแซมไซคุณะคุณใดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสำราญเด้งจ้า
เย้
เอ้
รู้ไหมเนี่ยนี่คืออะไร
ปลาดิบ
เออเคยกินไหมแซลมอนอ่ะ
เคยกินอยู่
เคยกินนะ
อืมเคย
ทำเมนูอะไรกินตอนนั้น
ตอนนั้นสีภรรยาพาไปกินอยู่อัน
ร้านอาหารญี่ปุ่นเหรอ
เออเออคือยังเอ็นซูชินะ
อ่าอ่าอ่าอันนี้เขาเรียกว่าซาซิมิ
ซาซาซิมิ
ถ้าซูชิมันจะมีข้าว
อ๋อ
อ่า เหลาเหลาแซลมอนเคยกินไหมเหลาแซลมอน
มันกินได้ เราแซลมอนไม่เคยกิน
อ่าวันนี้จัดเลยจัดเลย
เคยกินแต่ตำปูปลาร้า
ใช่วันนี้ไฮโซหน่อยเหลาแซลมอน
มันจะ มันจะกินได้บ่
อร่อยอร่อย
บ่เป็นพยาธินะ
ไม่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 
อ๋อไปเชี่ย
ไม่ต้องกลัวหรอกนี่แดกจูแดกอะไรขนาดนั้น
วางไว้ก่อนซะนะ
โอเค เนี่ยสีมันจะน่ากินไงแซลมอนเขาถึงชอบกินกัน ไม่ต้องร้องนะ แค่พี่น้องเขาตายแล้วเอง เดี๋ยวก็จุดธูปให้เขากิน
บอกว่าหยังโอ้
<laughs>
น้องเขายังสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีเออ
แข็งแรงอะไรเขาป่วย
เออเป็นหยังเป็นขวัดใหญ่บ่
น่าจะเป็นหลายอย่างอยู่ถ้าตรวจอะนะ
มานั่งเฮ็ดหยังนี่
ก็มาช่วยกินไงวันนี้
เอาโอ้ยเดี๋ยวสวัสดีพี่น้องอีซีไทยนะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนมาเด้อพี่น้องมาวันนี้พามากิน
อืม
ตำ
มอมมอมมอม
ฮะ
บาซูก้า
มอมมอม
สิไปลบอยู่ไสโมนี่เดี๋ยวกินก่อนจะฟ้าว
<laughs> อ่าเขาเรียกว่าเหลาแซลมอน
เหลาเหลาแซลมอนพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
แล้วก็แถบอันนี้ให้อีก
อันนี้
แมงกะพรุนนะครับแมงกะพรุนย่าง
ฮะโปรแมนสบายนางบ่
แมงกะพรุนย่าง
คือกันกับสบายนาง
หอมนะ กลิ่นไอเนี่ย
อ๋อหอมกลิ่นง่า
น้ำมันงาใช่ใช่
น้ำมันง่า
โรยหน่อยไหม อ่ะเปิดตอบก่อนเปิดตอบก่อน อุ้ย แมง แมงแมง
ฮะแม่งยัง
แมงอะไรไม่รู้
แม่งยังวะ
อ่ะเดี๋ยวผมโรยนี้ให้หน่อยนะ
มันคือบังอาจ
จะได้น่ากินนะ เพราะว่าแมงกะพรุนมันกึดๆอยู่แล้วใช่ปะล่ะ และไอแซลมอนนี่มันก็จะนุ่มๆ
อ้าวสวัสดีครับน้องทำไมน้องผอมไปเยอะเลยอะไปทำอะไรมา
อ๋อน่องเป็นมะเร็งแล้วตายแล้วครับ
นอกตา
เหรอ น้องโอ้โหไม่น่าเลย
จะตลกคือไหนเนี่ยยังไม่ได้กินเลย
อันนี้คือเมนูเหลา
อันนี้ไม่ใช่น่องอันนี้โอเอง
เหลาเหลา
โอโอเอง
อันนี้
อ่ะเชิญเลยเจ้า
มาพี่น้อง
เออเอิ้นภาษาอีสานหน่อยว่าปลาแซลมอนเอิ้นหยัง
โอ้โห
น่าจะแซลมอนนะนะ
มันก็มันก็มันก็สิแซลมอนนี่แหละมันก็ภาษากลางนี่แหละภาษาหลักนั่นแหละ
ภาษาสวยได้ไหม
เมื่อซวยกับแซลมอนนี่แหละ
ก็ไม่ได้แซลมอนเหมือนกัน
หรือว่า
แล้วปลา
อีหยัง
นะ
ปลาแมงกะพรุน
นะ
<laughs> แมงกะพรุนมีไหมภาษาสวย
แม่งกับพุ่นกับแม่งกับพุ่นนี่แหละ
อ๋อ
เนาะ
เปิดตำยังน่ะ
เปิดแล้วพี่น้องมาเด้อพี่น้องมาเด้อไปอำน้ำกันมาเด้อ
เปิดละเปิดละ
แม่
มากินด้วย
คำแรก
เป็นไงครับ
อืม
รสชาติ
อันเนี้ยรสเหมือนที่ร้านเขาทำนะ
อืม
เปรี้ยวหวานเผ็ด
อันนี้เหมือนยำไหม
กินด้วยได้ไหม
มาเลย
ค่อยๆ
เฮ้ยลุกที่ที่รักคู่รักเขาจะมา
ไม่ใช่
เอา
นั่งเลย
มันกินแบบนี้ก็ไม่ใกล้ๆ ฮะ
ไม่เห็นเหรอ
เอามาใกล้เออ
ฮะ
หอมหอมแก้มหอมแก้มพี่มรันทีให้กิน
ใกล้อีกใกล้อีกใกล้อีกใกล้ ใกล้อีกใกล้อีกนะ
หอมที
น่ากลัว
บอกปฏิเสธนะโอ้นะ
วันนี้เหรอ
เฮ้ย เป็นคนอย่างนี้เหรอเดี๋ยวไปหอมเลยหอมนี่ดีกว่าเสื้อลายนี่
ฮะ ฮะ บอกเองนะน้องนะ
เออเอา
บอกเองนะ
เออเอาหอม
บอกเองนะ
เป็นไงแซลมอน
เอ้ยยังยังไม่ได้กินเลย
ไม่ได้กินนาน
เขาจับอะไรกันวะ
เอา
เป็นไงบ้างแซลมอน
โอ้บ่ได้กินตอนคือว่ามันพอกินลงไปเนื้อเนื้อมันยุ่ยนะ
ยุ่ยกว่าเนื้อเมียเราไหม
อย่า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 
บอกว่าอีหยัง
<laughs>
รายการอาหารอย่าอย่า
เอ้บักนี่นี่แม่
อย่าหยาบรายการอาหาร
เออ รายการอาหารบอกมันไพเราะนะเป็นยังไง
นะ
ใช่
หอมหน้าหอมหน้าผากหน่อย
ไพเราะ มามา
นู้นหน้าผากเหม็น
อันนี้อันนี้คือ
เอาดูบ่
เออ
มีคน
มาชิม
หอมเลย
ช่วยกินเยอะ
มาชิมมาชิม
มามา
เป็นยังไง
มีแมงกะพรุนด้วย
น้องเป็นยังไง
อร่อย
อร่อย
ไม่กินเลย
รสรสมือพี่สำราญ
อร่อยป่ะ อ่ะไหนลองเปิดต่อมหน่อยเดี๋ยวจะลองชิมหน่อย โอ้ยพี่มาน
หืม
ข้าวหอมนี่นี่มันของดีเนี่ย
ข้าวหอม เออ
อืม
ไปกินหยังมาโนโมนี่แม่
เป็นไงพี่เจี๊ยบรสชาติ
อ่า
อือหือ
อืม
ไม่ค่อยหอมอะไรข้าว
อือหือ
วันนี้เป็นรายการตลกหนึ่งวันนะครับอ่ะ
แปรงแปรงฟันบ้างนะ
เดี๋ยวลองชิมให้ดูหน่อยว่ารสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวบอกให้
มามา
โอ้ยร้อนท้องเลย
อืม
ไม่เผ็ดมากอันนี้
เดี๋ยวนะ
รสชาติดี
รสกลางๆนะ
อืม
หุย
คุณ
ปลาแซลมอนเก่าอ่ะ
เหรอจริงเหรอ
ใช่เหรอแปลว่ามันก็ดีนะ
มันก็อร่อยอยู่นะอืมอร่อยนะ
เนื้อมันไม่มันไม่หนึบแล้วว่ะมันยุ่ยแล้วว่ะ
มันมันจะมีแซลมอนหลายแบบมันจะมีแซลมอนนุ่ม
อ๋อ อืมอืม
แซลมอนเด้ง
คุณ คุณกินต่อได้ป่ะ
อืม
เขากินหน่อยหนึ่งนะ
กินเลยกินเลย
อืม
กินเยอะๆก็ได้
ไม่เอาไม่เอานี่ไม่ไม่เคยกินไงอยากลองกิน
อ๋ออ๋อลองดูลองดูไม่คาวหรอก
วันนี้โดนด่าสองคนผมเมียโดนด่าในช่องสำราญแล้ว
ไม่คาวหรอก
อืมนี่นะคะทุกคน
เฮ้ยแมงกะพรุนนี่มันกรึบๆดีนะ
ใช่มัน
อ๋อเคยกินไหม
แมงกะพรุนบ่บ่
ไม่เคยกินเหรอ
เฮ้ย
จำบ่ได้แมงกะพรุนบ่น่าสิบ่เคยกินดอกแมงกะพรุนว่ะ
เหรอ
ทางอีสานเยอะมากนะมันจะขึ้นเฉพาะปลายฝนต้นหนาว
อยู่ตรงไหน
ปลายฝนต้นหนาวไง
มันอยู่ในทะเลเหรอ
อยู่ในทะเล
ไม่ใช่อยู่อยู่บนเขาใต้กอไผ่
ช่วงหน้า
ไม่ใช่แล้วเห็ดเห็ดแล้วนะ
ก็บอกไปทั่วทีทั่วแดนเออบอกให้คนคิดไปเว้ย
ช่วงหน้าร้อนอ่ะหน้าร้อนอ่ะเขาจะเก็บแมงกะพรุน
อ่ะเออนี่ลูกทะเลถามพี่เจี๊ยบแมงกะพรุนออกหน้าไหน
อันนี้เรื่องจริงเลย
ออกหน้าไหน
หน้าร้อนก็ช่วงมีนากุมภามีนาเริ่มมีนา
มีเยอะไหมแมงกะพรุนอ่ะ
เยอะนะ
แล้วทำไมถึงแพง
เพราะว่ามัน
มันหายากปะ
มันใช่
คล้าย
มันหายากด้วย
คล้ายกับว่า ปีหนึ่งได้กินเทื่อนึงมันคือจังได
ถูกต้อง
อ๋อ
หนึ่งปีมีครั้งเดียว
อืม
มันมันเหมือนเป็นช่วงของมันอะก็คือ มันจะมารอบหนึ่งอะ
อืม
อ๋อ
ตัวที่ขาวๆตัวใหญ่ๆอะ
อ่า
อืม
มีเป็น
นั่นแหละ
ข้าว
พวกพันธุ์ของมัน
ขาวๆใหญ่ๆ
ใช่ ขาวๆใหญ่ๆตอนแรกก็กลัวพอมันฝาดมานี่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 หนูมีแผลนะ
ขาวๆ
อ๋อแมงกะพรุนกัดนี่หว่าบุ๋มเลย
เอาเหรอ
มันกัดได้ด้วยเหรอ
มัน มันเป็นโดนพิษมาไง
โดนพิษมันอืม
อ๋อ
อ๋อ
อันตรายนะ
หูยดิ้นเลย
ใช่
อยู่ไม่ได้
คัน แสบ
เสบปวดเสบปวดร้อน
แสดงว่าแพ้บ่คือจังได
ไม่ เขาเต้น ดิ้นเลยไง
รายการอาหาร
ใช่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 
ตลกกันที่ไหนเฮ้ยแต่โดยรวมถือว่า
อันนี้อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง แต่อันนี้อร่อย
รสชาติดีนะ
อืม
รสชาติดีวันนี้รสชาติดีถือว่าถูกปากคนในบ้าน
อร่อยมาก
ก็อันไหนที่พี่หน่องไม่อยู่พี่พี่มราเขาจะหาของอร่อยมากิน
ของแพง
ใช่ไหม
ใช่
ของแพงของอร่อย
อืม
<laughs>
อันนี้อ้าวทุกคนคิดเหมือนกันไหมลองสังเกต อี พี ไหนที่หน่องไม่อยู่อ่ะจะมีแต่ของแพงๆแล้วของที่อร่อยอร่อย
ถ้าพี่หน่องอยู่เป็นของแปลกๆหน่อย
ใช่แล้วก็เป็นของที่กินไม่ค่อยได้
อืม
กินได้แต่กินยากหน่อยแต่ก็กินไปก็อร่อยอยู่ดี
บ่คือ คือซุ่มนี่น่ะอันน้องนึงกี้เขาเขากินหลายแล้วนะ
อ่าใช่
พี่รู้ได้ไงมันเคยบอกพี่เหรอว่ามันเคยกินเยอะมันอาจจะไม่เคยกินเลยก็ได้
ฮะ
แต่อร่อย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 จริง ขออีกคำหนึ่งไปละ
ขอซดน้ำ
เอา
ไม่สรุปแล้วนี่ช่องใครวะเนี่ย
เชิญเลย
อืมเอาเลย
ช่วยกันช่วยกัน
เหรอยกจานกลับไปเลยไหม
ว่าตั้งแต่พี่พี่หน่องไม่อยู่ก็
คลิปอ่ะ
ฮะ
ต้องช่วยกัน
งั้นพี่ปิดคลิปเลยนะ งั้นหนูพวกหนูไปยกจานไปเลย
โอเคได้เลยได้เลย
มา
ตั้งแต่นิงกี้ไปเราก็รู้สึกคิดถึง
อร่อยอร่อยอร่อย
ใช่อะไรอะไร
แล้วก็ไม่น่าเลยที่มันจะแบบ
<laughs>
นะเราไม่อยากจะพูดดีกว่า
อะไรอาวรณ์
นะครับเพราะว่าเพราะอะไรทุกคนก็น่าจะรู้นะเพราะนิงกี้เป็นท้องเสียร้ายแรงแล้วก็ก่อนที่จะไปใช่
จริงเหรอ อ๋อเหรอ
ใช่เมื่อวานกินอะไรนะตำตำเส้นหลังจากกินตำเส้นเมื่อวานก็
อ๋อของของพี่สำราญเนี่ยนะ
ใช่ใช่ก็เปลี่ยนไปเลย
เขา เขาบอกเป็นโต๊ะเป็นตาเป็นเรื่องเป็นเล่าวเนาะ
เอาเรื่องจริงไหมล่ะมันท้องเสียจริงไหม
ใช่ไม่สบายไม่สบาย
บ่บ่ได้ท้องเสีย น้องน้องบ่สำบายสง
อืม
มีไข้
สงสัยน้องจะเป็นไข้หวัดไง
อืม
มันท้องเสียมันโทรมาบอก
อ๋อโอเคซั่นนะแม่นบ่ ก็บอกอย่าไปใส่ร้ายน้องเอ๊ะ
น่าจะน่าจะเป็นหลายอย่างแหละ
บ่
น่าจะเป็นเบาหวานความดันพร้อม
แต่ว่าน้องเขาก็ อ่าสุขภาพก็โดยรวมก็ดีอยู่แต่ว่าสิเป็นหลายโรค
ดูได้ไง
เดี๋ยว
<laughs> ดูได้ไง
ดี
พูด
ดีแต่ว่าสิเป็นหลายโรค
อ่านั่นแหละเขาเรียกไม่ดีแล้ว
<laughs>
เฮ้ยแต่ครอบครัวเราถึงยังไงเราก็ต้องสู้กันต่อไปนะเว้ย
อ่ะ
ฮะ
ก็สู้อยู่แล้ว <laughs> สู้อยู่แล้ว
อีหยังครับเนี่ย
<laughs> อันนี้ผักอะไรนี่ผักอะไรเนี่ย
คนดูเขาไม่รู้ไงเขารู้ว่าเราจะไม่สู้
นี่ผักอะไรเนี่ย
ผักกาดแม่นบ่ผักกาดเขียววะ
อ๋อผักกาดใช่ไหม
อย่าถามไม่ได้ทำการบ้านมาต้องถามนิ้งน่อง
กลัวขม
โทรไปถามน่องนี้ว่าผักอะไร
<laughs> ไม่ขมหรอกมั้ง วันนี้ก็
แอมแอม
แอมเอาถือว่ารสชาติเข้าใจง่ายอยู่แล้วแซลมอนนะใครทุกคนต้องเคยกินอยู่แล้วแซลมอน
เอาง่ายๆก็เหมือนตำแซลมอนคลุกปลาร้าแหละแต่มันไม่มีมะละกอ
ใช่นุ่มๆนุ่มๆหวานๆไม่คาวอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยไม่ใช่พี่ปิ๊ก
เฮ้ยเจ้าแน็กดูนุ่มๆหวาน
อ๋อ
เขาเอิ้นหยัง
ผักออร์แกนิก
ๆอืม
มันมีชื่อ มันไม่ใช่ชื่อออร์แกนิก
อืม
แล้วออร์แกนิกกันอะ
ออร์แกนิกเขาคือวิธีการปลูก
แมน ทำไมเมื่อวานกินช่องโมโยชิ
น่าจะเป็นผักน่าจะเป็นผักกาด
กินม่วนมากนะกินช่องตัวเองนี่เรียบร้อยมากเลย
ผมว่านะ เดินดูรวมๆนะผักกาด
เหรอจ้วงใหญ่เลยเหรอ
โอ้โหเมื่อวานช่องโมโยชิกินม่วนมากเลยพี่หมลาน
กินไก่อะไรนะ
โอ้โห
เอากับ บักคนพากินมันพานอกจากจัดตัวถ่ายอย่างน้อง
อืม อ่ะใส่แมงกะพรุนให้หมดเลย
โอ้ย
โอ้ยแจ่ม
อืม
เป็นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้แป๊บนึงเดี๋ยวถ่า
ทำไม
อ๋อ
ขอขอนี่ก่อน
อีกอย่างหนึ่งใครจะ featuring กับพี่สำราญก็ทักมาได้ช่วงนี้อยากจะไป feat กับคนอื่นแล้วอย่างพวกคนกินจุกินส้มตำทิ้งสิบครกอะไรเงี้ยสู้พี่สำราญไม่ได้หรอก
เดี๋ยวพี่ชำนาญเลี้ยงเอง
ใช่
มา
contact มา
บ่ได้เว้านะ
พี่สำราญสู้
พี่ชำนาญเลี้ยงเอง
บ่ได้เว้านะ
พี่สำราญจัดให้งามๆเลย
กินเป็นหมื่นเป็นแสนก็ได้พี่ชำนาญเลี้ยงเอง
ได้ได้
เขาเลี้ยงทุกคนแหละยกเว้นเมียเขาอะ
บอกเองบอกเองก็นั่นเองเด้อ
<laughs> กินไปเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เผ็ดนะเนี่ย
บ่เผ็ด
อันนี้ไม่เผ็ด
เห็นเขาเดินกันไป
เอากินเลย
กัน
อ่าดิ
กินเลยกินเลยกินเลย
กินกินเป็นไหมวาซาบิอ่ะ
กินวาซาบิกับถั่วฝักยาว
ไม่กินเป็นไหม
กินกินเป็น
อ่าลองดูดิ กินเป็นหรือเปล่ากินเป็นหรือเปล่า
มันน้อยไป
อ๋อแค่นี้ก็พอละล่ะ
ลองดู ขึ้นเลยนะน่ะลองดู
นี่ยาดิ
นั่นแหละ
อ่าลองดูสิ
อีหลีขึ้นอีหลี
เราบอกเขากินเป็นลองดูดิ
อ่าอ่างึบเข้าไป ติดเพดานด้วยใส่ท่านี้ติดเพดานด้วย
หรือว่าเขาชอบกินเผ็ดวะ ถ้าชอบกินเผ็ดไม่เป็นไรชอบใช่ปะล่ะ
อย่าโยกอย่าโยกโยกยิ่งขึ้น
ขึ้นจมูก
ขึ้นไหม <laughs> มันเยอะมันเยอะเมื่อกี้
โอ้ยเขากินกันแค่นิดเดียวนี่มันกดนะ
มันเยอะจัดเลย
ตาย
ไอดิ้นเลย
แซลมอนสดไหม
สดจะได้
อ่ะถ้า อี พี หน้าไม่เจอก็คงจะใช่แล้วแหละสำหรับวาซาบิ
เขาไม่กินกันเยอะขนาดนั้นหรอกมั้ง
ใช่เขากินกันแค่นิดเดียวเอง
กินเป็นแกล้งเลย
เออ
จมูกโล่งเลยไหมล่ะ
อะไร
โล่งยัง
จริงๆแล้วถ้าให้ดีต้องกินครึ่งกระปุก
คุณขออภัยคุณผู้ชมด้วยคุณไอเงี้ย
เดี๋ยวเขาติดโควิด
ขอโทษครับ
ไอออกช่องได้ไง อะไรลองชิมแมงกะพรุนให้
อ่ะ
เยลเป็นไงอร่อยไหมเยล ยังไม่บอกเลยเดินกินแล้วก็ไปเลย อร่อยบ่
โอ้ขึ้น
โอ้ยเป็นหยังเนี่ย
เอาน้ำไหม
โอ้ย
ไปเอาน้ำกิน
ไปกินน้ำก่อนไป
คัด
โอ้ไอแห้ง
คัดคัดคัดไปเอาน้ำก่อน
ไอแห้ง
เอาแล้วเจ้ามาไออะไรหน้ากล้องเยอะแยะ
อ่า
ไปกินน้ำก่อนไป ไปกินน้ำก่อน <laughs> มานั่งไออะไรเนี่ย หายยัง
เอาก็มันไอเนาะไอก็ต้องไอตัว
หายยัง เดี๋ยวคนผู้ชมเขาจะว่า
ว่าดอกท่านผู้ชมใจดี
อ่ะอีกสักคำ
ฮะ
เอาไหม
พอแล้วเพียแล้วพอแล้วละ
<laughs> เยอะกินซะเยอะ
คือ
โชว์เหนือไง
ไม่เคยโดนนี่หว่าวาซาบิพี่รานอ่ะ
มันเคยกินอยู่แต่ก่อนเคยกินกินตอนกินมันแรกๆแต่ก่อนกินแบบมันเนี่ยมันจะตีขึ้นจมูกแบบ
ใช่
อืมอืม
มันปวดหัวเลยแหละ
นี่ฮะอันนี้ นี่มันนี่อยู่อยู่นี่นี่ไหมนี่
ลิ้นปี่
อยู่ทั้งข้อนี่ไหมอยู่นี่
แมน
ถ้ากินเยอะปวดหัวเลยอ่ะ
<coughs> เนี่ย
กินเยอะมีผัวเลยเหรอ
เออ
เฮ้ยปวดหัว
ฮะ กินเยอะมีผัวสิ
แมน
กินสักอีกกระป๋องดูสนะสิได้มีผัว
เอ้ยลองหนูสักกระป๋องแล้ว ไม่ได้มาออกช่องพิมพ์ร้านให้คนด่านานละ
อืมได้เลย คนคนคนด่าคนสร้างคนมักตัวนะเออ
อ่าใช่ไหม
อืม
เออแม่น
งั้นด่าพี่มนานเยอะๆครับ
เออด่าเลยครับ
<coughs> เฮ้ย เดี๋ยวไอเยอะไม่สุภาพ
อืม
คนไอคือคนไม่สุภาพนะ
ไอ สิว่าไปแล้วอันแซลมอนมันก็มันก็คล้ายๆเนื้อเนื้อสด
คล้ายๆอะไร เออใช่ไหม
คล้ายๆเนื้อสดเออ
ยุ่ยๆหน่อยใช่ไหม
แม่นคล้ายๆเนื้อแต่ว่าอันนี้มัน
แต่ไม่มีกลิ่น
มันที่ยุ่ยกับเนื้อสดแค่นั้นเอง
อ่าอ่า
อืม
แต่เนื้อสดมันสีเหนียวๆหน่อยนึงแบบอารมณ์อารมณ์อารมณ์เนื้อสด
อืม
เหมือนตอนนั้นพี่เจี๊ยบทำเนื้อดองอะไรใช่ป่ะ
อืม
ก็คล้ายๆแซลมอนดองอยู่
อืมอร่อยอร่อย
แต่เนื้อมันไม่เละเท่า
ใช่
โอ้ขอท้าอยู่
อ่ะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
วาซาบิยังเหลือวาซาบิ
<coughs> ฮะ
วาซาบิยังเหลือ
<coughs> เอาอีกมัน <coughs> ไม่หันละ เด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อขอโทษขออภัยพี่น้องบ้างนี่นะ ว่าจะวิ
คนคนตัดก็ดูแล้วกันถ้าไอเยอะเกินก็ฝากอันนี้ด้วย
บ่เป็นหยัง คนไอเนาะ คนไอมันห้ามกันบ่ได้เด้อ
คนไอ้นี่มันภาษาโคราชนี่หว่า
ไอไอไอ
เออแปลว่าอะไรนะ เคยได้ยินอยู่
อืม ไอก็ไอเดี๋ยว
ไม่ใช่มันมีอีก ไปเฮ็ดไอวะอะไรเงี้ย ไปทำอะไรวะอะไรเงี้ยแน่เลย
อ๋อ
ใช่ป่ะเคยได้ยินอยู่
โอโอได้ได้ยินยังก็เขาเขาว่าว่างไหนก็
คนโคราชอ่ะ
เขาว่าว่างไหน
จะไปทำไอวะอย่างเงี้ย
อืม
มีไหมภาษาอีสานอื่นไม่มีใช่ป่ะล่ะภาษาโคราช
คล้ายกับว่า เจ้าไปเฮ็ดหยังเจ้าไปทำหยังหรือว่าภาษากลางคุณไปทำอะไรประมาณนี้อ๋อครับ
อืม เออ เออ ทำไอวะแค่เนี้ยอืม
แม่นบ่ เดี๋ยวคันพี่น้อง เอฟ ซี เอ่อหูคำที่โอโอเว้าเด้อเออคอมเมนต์มาเนี่ยครับว่ามันเขาเขาบอกตามตาม่ที่มันถือกี่หลีมันเขามันมันบอกว่าจังไดหรือว่ามันแปลว่าจังได
ประมาณประมาณ ใช ภาษาโคราช อืม
อืม บอกว่า มันกินเองเลย
<laughs> ละลายน้ำไม่ได้ไม่เผ็ดมาก
นั่น
ไม่มันกินพอละลายแล้วมันไม่เผ็ดมาก
มันกินเลยนะโอ้นะ
เฮ้ยมันกินได้
เอาลองก่อนเถอะนะ
เออพอละลายน้ำมันจะไม่เผ็ดมาก
เอา
โธ่เจ้าเนี่ยไม่เชื่อ
น่ะแต่เคลียร์ออกเคลียร์ออกกันนะ
ก็ละลายน้ำไงละลายในน้ำ
เออ ละลายน้ำพอเอามาจุ่มแล้วก็เคลียร์ออกเคลียร์ออกมาทีนี้
ไม่เขี่ยพริกออก
โมเมนต์พริกดอก
อืมอันนี้โอเคไม่เยอะ
แม่นแล้ว เคลียร์ออกเคลียร์ออกนึง
อย่ากินเยอะดิไอ
I love you ครับ
อืม มันก็เป็นอรรถรสของอาหารญี่ปุ่น
อืม
ไอ้ไอ้วาซาบิ
แต่ว่าอันอันชาวญี่ปุ่นเขาเจ้าคือสิมักเนาะนี่นี่ไหม
ฮะ
ว่าเขาคือสิมักเนาะ
แต่ถ้าของแท้จริงอ่ะของญี่ปุ่นอ่ะ
อืม
หวานไม่เผ็ด
บ่แม่นแนวนี้บ่
เออ
เอาแสดงว่าอันนี้เขามาสมเอามาผสมอีกบ่
มันใส่เหมือนไม่รู้ใส่อะไรคนไทยมันชอบเผ็ดๆเนี่ย
อืม
ใส่เคมีใส่อะไรไม่รู้
มันบ่แม่นเผ็ดเด้โอมันมัน
มันจะฉุนจะอะไรเงี้ย
มันฉุนมันตีขึ้นตี
แต่ของจริงอ่ะหวาน
อ้าวบ่
คือแบบกลมกล่อม
อ๋อคันของแบบญี่ปุ่นเลยนะ
ใช่เขาขูดมาจากต้นอ่ะเป็นต้นวาซาบิ
อ้าวบ่
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวมีโอกาสได้ไปญี่ปุ่น
ไปไปลองไปดูคนละรสชาติเลย
มันสิได้ไปบ่ประเทศนี้ของญี่ปุ่นนี่ไหม
ถ้าได้ไปนะคนละรสชาติเลย
เออ เอ้ยคันคันได้ไปพาไปลองหน่อยเด้อ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวลองจากสำราญดิงจาจาก
เดี๋ยวเกิดอีกสามทีพาไป
จาก โอ้โหปอบมันเลย
<laughs> ไม่นานหรอกเกิดสามทีเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปแล้ว
ฮะ
<laughs>
เออ อ่ะพี่น้องมื้อนี้บ่มีนิงกี้ก็ <coughs> สิแปลกหูแปลกตาเด้อพี่น้องเด้อ มีน้อง
ไม่สบายไม่สบาย
มีน้องโอมาแทน
ผลัดเปลี่ยนกันมา
อืม <coughs> นู่นแหละสิอีพี่หน้าพุ่นแหละจังสิได้พ้อกับนิงกี้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมารักษาตัวก่อน
อืม
พอละลายน้ำแล้วมันไม่เผ็ดเท่ากินเป็นก้อนๆ
แต่ว่ามันยังมีกลิ่นอยู่
อืม
มีกลิ่นของวาซาบิ
เรากินเป็นก้อนๆปวดหัวเลย
อืม
<laughs> ลองโดนยัดอะไรใส่เข้าไปสักอย่างอะไอเลยอะ ไม่เคยโดนแกล้งใช่ไหมวาซาบิอะ
บ่บ่แต่ก่อนเคยกินหรอกวะ
เออ
จำบ่ได้ว่าจะโดนเลยวะ
โดน โดนยัดมาในอะไรสักอย่างให้กินข้างในอ่ะเอาไอเลยอ่ะ
อ๋อบ่บ่ยังไม่เคย กินดอกตายคันถือก่อนนี่ไงซ้ำนิ้วโป้งมือนี่ก็สิเบิดโอ้ย
อืมอืม ใช่
สำ <coughs> สำลักตายแล้ว
ไอเลยอ่ะ
<coughs> โอ้ โอ้ได้ปลาแซลมอนแต่ก็ มันเอาไปเฮ็ดหยังได้เด้อโอ้
โอ้ย
สด
เอามันก็ได้หลายอย่าง ถ้าสดก็คือกินเป็นซาซิมิ
อ่า
กับซูชิปั้นข้าว
อ่า
แล้วก็มีดองได้
อ่า
แล้วก็มีถ้าเกิดเป็นสเต็กก็ได้ย่างจะเป็นชิ้นหั่นเป็นสเต็ก
อืมแต่ว่าคันเป็นสเต็กก็ต้องชิ้นหนาๆนี่แม่นบ่
ชิ้นใหญ่หนาๆหั่นหั่นคนละแบบไม่ได้หั่นอย่างนี้
อ่าๆๆอืม
ชิ้นหั่นหนา
เพราะว่าคันคันคันชิ้นบางๆนี่คันคันว่าถูกไฟมันก็สิ
ๆมันก็เป็นอีกแบบ
มันสิละลายง่ายบ่ฮึ
มันไม่ละลายไม่ละลายมันจะเป็นสีชมพูเขาคล้าย
อ๋อ
ส้มๆอ่ะ ส้มๆแบบเอาเขาเอาไฟ burn อ่ะ
อืมๆ
นั่นแหละบางคนเขาไม่กินดิบเอาไฟ burn
แต่ว่าคันคันกินดิบคือสิมีอรรถรสกว่าเนาะเว้าถึงแม่นเนาะ
ได้แล้วแต่คนชอบบางคนก็ไม่กินดิบก็มี
บ่ แต่อันนี้คือสิบ่มีพยาธิดอกเนาะ
ไม่มีไม่มี เขาเลี้ยงในนามีพยาธิได้ไง
เนี่ยนะ
อืม
ว่าไป
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้
มันอยู่ตามธรรมชาติ
อืม โอ้ โดนๆได้กินเทื่อนึงก็ <coughs> แซ่บอยู่
ไม่เลี่ยนเนาะ
บ่บ่
เขาเลี่ยนก็เนี่ยต่อเลี่ยน
แต่ว่า อื้อหือ แต่ว่าถ้ากินกับ อันนี้โดยตรง คิดว่าน่าจะกินได้บ่หลายคำ
ทำไมอ่ะ
สำลัก
จิ้มนิดเดียวดิ
บ่
อย่าจิ้มเยอะ
อืม
เฮ้ย
อื้อหือแต่ว่ามัน คือว่ากินมันก็เอาเรื่องให้กันนะอันเนี่ย
อ่า
อย่างวาซาบิเนี่ย
ของไทยมันจะแรง
อื้อหือ
มันจะแรงมาก
มันแบบ
เจอไปนิดนึงอ่ะร้องเลย มามาเอาให้หมดเจ้า
คือหมดเร็วจังปะเนี่ย
มามา
เอา
อ่ะเจ้าแซลมอนนะ
มาพี่น้อง
อืม
คำสุดท้าย เพราะว่าคำสุดท้ายแฟนสวยว่าซั่น
อืมเอาเลย
แม่นบ่บุ เอาพี่น้องมา ก่อนที่จากกัน อืม
โอเคหมดเกลี้ยง
อืม อันนี้มันหมดมัน มันแอมหรือว่ามันน้อย
ไม่ไม่ไม่น้อยนะ
อืม
ไม่น้อยนะ
ก็หลายอยู่คันกินผู้เดียวก็จุ
ไม่น้อยไม่น้อย <coughs> เกือบครึ่งโลอ่ะ
อืม
อืม โอเค เรียบร้อยหมดเกลี้ยงครับ
หรอ มาพี่น้องก่อนจากกันก็ ฝากคลิปไว้ในเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไลค์พี่น้อง จะได้มีแห้งใจฮะ แนวแซ่บๆมากินให้พี่น้องน้ำลายไหลเบื้องอีก
อ่า
ไปพี่น้องก่อนจากกันก็มีอย่างไรฝากไว้ให้เก่า มักสำราญน้อยๆแต่ให้มักโดนๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ อี พี นี้เขากล่าวคำว่าสวัสดีครับเออโคตรมัก
สวัสดีครับ เย้